เมื่อพฤติกรรมการทานอาหารสำเร็จรูปจากร้านสะดวกซื้อ กลายเป็นทานอาหารซ้ำๆที่มีผลต่อสุขภาพ จากการได้รับสารอาหารไม่ครบถ้วน การเลือกทานข้าวที่มีประโยชน์ต่อสุขภาพ อย่างเช่น ข้าวทับทิมชุมแพ เป็นวิธีดูแลสุขภาพอีกรูปแบบหนึ่ง ซึ่งข้าวทับทิมชุมแพเป็นข้าวเจ้าที่มีคุณค่าทางอาหารสูงกว่าข้าวสารพันธุ์อื่น โดยเฉพาะข้าวกล้องและข้าวซ้อมมือ เมื่อหุงสุกแล้วจะนุ่ม มีสีแดงใส คล้ายสีของทับทิม กลุ่มวิสาหกิจชุมชน ศูนย์ผลิตข้าวชุมชนตำบลใหม่นาเพียง มองเห็นโอกาสในการเพิ่มรายได้ จึงชักชวนเกษตรกรผู้ปลูกข้าวภายในอำเภอแวงใหญ่ จาก 3 ตำบลกว่า 50 ราย เพื่อผลิตข้าวทับทิมชุมแพ ภายใต้โครงการพัฒนาสินค้าเกษตรอัตลักษณ์พื้นถิ่นในตลาดมูลค่าสูง ตอบสนองความต้องการตลาดในระดับสากล เป็นการเชื่อมโยงของกลุ่มแปลงใหญ่ และวิสาหกิจที่มีการประกอบกิจกรรมการปลูกข้าว รวมกลุ่มกันเพื่อเชื่อมโยงตลาดและโอกาสในการแข่งขันด้านการตลาด เพิ่มเครือข่ายพัฒนาผลิตภัณฑ์ และประชาสัมพันธ์ข้าวทับทิมชุมแพให้เป็นที่รู้จักแพร่หลายมากยิ่งขึ้น การผลิตข้าวทับทิมชุมแพของที่นี่ทำการเพาะปลูกด้วยการหว่านแล้วไถกลบ ปักดำ และทำนาหยอด มีพื้นที่เพาะปลูกทั้งหมด 250 ไร่ เน้นการเพาะปลูกแบบอินทรีย์ ไม่ใช้ปุ๋ยหรือสารเคมี ผลผลิตข้าวทับทิมชุมแพที่ได้ จะถูกนำมาแปรรูปเป็น ข้าวสาร ข้าวกล้อง ข้าวซ้อมมือ และข้าวฮางทับทิมชุมแพ จำหน่ายให้กับลูกค้าในพื้นที่และทางออนไลน์ สำนักงานเกษตรอำเภอแวงใหญ่ ได้เข้ามาส่งเสริมให้กลุ่มมีการแปรรูปผลิตภัณฑ์ เพื่อให้ข้าวทับทิมชุมแพมีมูลค่าสูงขึ้น ด้วยการผลิตน้ำข้าวกล้องงอกทับทิมชุมแพ เนื่องจากข้าวสายพันธุ์นี้มีความโดดเด่นคือ มีคุณค่าทางโภชนาการที่สำคัญ มีปริมาณสารต้านอนุมูลอิสระฟีนอลิกสูง และฟลาโวนอยด์ที่สูงกว่าข้าวสีไทยสายพันธุ์อื่น ซึ่งสารที่สำคัญในข้าวสายพันธุ์นี้ จะช่วยเพิ่มความชุ่มชื้น ความเต่งตึงให้แก่ผิวพรรณ ลดระดับคอเลสเตอรอลในกระแสเลือด ช่วยให้เม็ดเลือดไม่จับตัวเป็นก้อนจนอุดตัน และป้องกันการเกิดมะเร็ง ซึ่งสามารถตอบโจทย์ในการแปรรูปให้เป็นผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มรักสุขภาพได้อย่างครอบคลุม ภายใต้ชื่อแบรนด์ แก่นทับทิม ที่มีความโดดเด่นเป็นเอกลักษณ์ของพื้นถิ่น และเข้าถึงกลุ่มผู้บริโภคได้มากขึ้น นอกจากการแปรรูปข้าวเพื่อสร้างมูลค่าที่เพิ่มขึ้นแล้ว ยังได้มีส่วนสร้างรายได้ให้กับเกษตรกรที่ปลูกข้าวสายพันธุ์นี้ให้มั่นคงมากยิ่งขึ้น เนื่องจากวัตถุดิบหลักนั้นได้มาจากทางกลุ่มและเครือข่าย ทำให้เกษตรกรสามารถขายข้าวเพื่อแปรรูปเป็นน้ำข้าวกล้องงอกได้ตลอดทั้งปี และยังตอบโจทย์ในเรื่องการแก้ไขปัญหาราคาข้าวที่ตกต่ำในช่วงปัจจุบันได้อีกด้วย